เมื่อครั้งที่ออกยาทักษิณและแม่หญิงยิ่งลักษณ์ขึ้นปกครองพระนคร เศรษฐกิจมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง ประสบไพร่ฟ้า ต่างพากันซื้อบ้านซื้อรถกันจ้าละวัน กลับมีกองทัพแห่งนกหวีด เคลื่อนพลเข้าโจมตี เหล่าขุนนางทั้งหลาย ก็ปล่อยให้กองทัพนั้น รวมตัวกันได้อย่างยิ่งใหญ่ ครั้นมาถึงยุคแห่งเจ้ากรมพระยาตู่ เศรษฐกิจขุ่นเคือง ประชาชนคุ้มคลั่ง ประสบไพร่ฟ้า ต่างพากันขายบ้านขายรถกันจ้าละวัน ขันมีกองทัพแห่งมวลชน ออกมาขับไล่ เหล่าขุนนางทั้งหลาย ก็ได้ใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตาเข้าต่อต้าน ถ้าใครอยากรู้ยิ่งนัก ว่าเหตุใดจึงปฏิบัติกับสองกองทัพต่างกันถึงเพียงนี้สหายเอ๋ย